สวัสดีจ้าแม่แม่นะจ๊ะสวัสดี สวัสดีค่ะอุ้ยขอโทษค่ะพี่ยุ้ย
ขึ้นยังขึ้นยัง
ขึ้นแล้วขอโทษขอโทษ
ส่งไปปะ
สวัสดีค่ะอุ้ยจริงอะหันไปทางนี้ไม่ได้เลยแม่เจ็บมาก
ใช่แล้วเดี๋ยวมันจะไม่สบาย
ปวดคอโอ้ยเหี้ยเหี้ยอุ้ยขอโทษค่ะพี่
เดี๋ยว TikTok โดนอีกเฮ้ยเดี๋ยวโดนอีก
อุ้ยตายแล้วตายแล้ว ขอโทษค่ะนะคะสวัสดีพี่ๆนะคะบ้านฟ้าและบ้านแดงนะคะสวัสดีค่ะ ไลน์นี้นะคะเป็นกางเกงสแลกชายนะคะบางใช่ไหมพี่จอมสแลกชายบางเนาะสแลกบางชายสแลกชายบางนะคะคุณพี่อ่ะได้เลยนะคะอันนี้แบ่งนะคะเท่าไหร่เอ่ย เดี๋ยวแบ่ง 22.5 กิโลให้นะคะพี่จ๋ามาเลยนะคะใคร รอกางเกงสแลกบางชายอยู่นะแม่นะเดี๋ยวน้องอ้อมขออนุญาตนะคะแจ้งเตือนพี่ๆลูกค้าสักครู่เดียว นะคะเดี๋ยวแจ้งเตือนพี่ลูกค้าแป๊บเดียวแม่ อุ้ยพี่ลูกค้าเข้ามาไวมากจ้า
ไปเวอร์
จริงไวมากพี่ยุ้ย พี่ๆจ๋าเข้ามาแล้วนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะแม่คนละไม้คนละมือนะคะช่วยกันทำมาหากินพี่ๆนะคะ ช่วยกันทำมาหากินจ้ะแม่นะจ๊ะ
กด subscribe
ใช่กดสับตะไคร้ด้วยนะคะบ้านแดงขอบคุณค่ะ
น้ำไม่ท่วมลองได้
กำลังไลฟ์กางเกงนะคะ
เปิดมา
สแลก บาง ชายแม่ป้ายวาฬนะคะล็อตใหม่ล่าจุดไปเลยแม่ ปึ้ง พี่ยุ้ยดูดิ หนูตามพี่ลูกค้าแหละ อ่ะตามเรียบร้อยนะคะตามเรียบร้อยแม่จ้ะพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะทักเข้ามาหาแอดมินได้เลยนะแม่นะเดี๋ยวจะดึงเข้ากลุ่มให้นะคะพี่ๆจ๋าเราจะมีการแจ้งเตือนตลอดค่ะว่าเรากำลังจะไลฟ์อะไรนะคะพี่ๆนะคะเพราะว่าตอนนี้เพจก็คือปิดการหนักมากนะจ๊ะก็นั่นแหละแม่นะคะเดี๋ยวอ้อมขออนุญาตเช็คไมค์นิดนึงได้ไหม มาเลยนะคะพี่ๆโอเคปังปุริเยนะคะ ตัวนี้กางเกงสแลกบางชายนะคะคุณพี่อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยนะคะเดี๋ยวเริ่มเลยนะแม่นะเดี๋ยวแบ่ง 22.5 กิโลให้นะคะคุณพี่ตัวนี้นะคะเป็นมือหนึ่งปลายห้อยเลย ไซส์88 เซนนะคะมือหนึ่งปลายห้อย88 เซนนะแม่นะโอ้โหปังมากเลยพี่ยุ้ยผ้าสะอาดเนอะ พี่จ๋าผ้าสะอาดค่ะแล้วเขามาแบบพับให้แล้วใช่ไหมพี่ยุ้ยเนี่ย มาแบบพับมาเลยอ่ะแม่สวัสดีค่ะพี่ติ๊กมาไวมากนะคะสวัสดีค่ะอันนี้เขาพับมาให้แล้วอ่ะพี่จอมดูกรีบดิ กรีบเป็นกรีบเลยอ่ะแม่ไม่ได้โชว์ชั้นผ้าเลยอ่ะ
ไม่โชว์ชั้นผ้าปะ
กรีบเป็นกรีบเลยอ่ะแม่นะคะ
ทันไหมอ่ะ ทันไหมล่ะ
ทันอยู่เพราะว่าพี่ยุ้ยดึงขึ้นมาข้างบนไงอันนี้พี่
เดี๋ยวโชว์ชั้นผ้า
ดูชั้นผ้าได้เลยค่ะ อ่ะก้มลงมาได้เลยแม่เดี๋ยวให้ดูชั้นผ้านะคะนี่
พี่จ๋าเดี๋ยวให้ดู เฮ้ยผ้าใหม่มาก
เลยแม่ชั้นผ้านะจ๊ะ
งานมาแบบพับเนาะเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
สวยมากผ้าใหม่มาก
พับมาเลยแม่นะคะพับมาเลยพับมาเลยจ้ะนะจ๊ะ ปังปุจริงคุณพี่จ๋านะคะ
ปังปุริเย่มาก
ขอบคุณค่ะ
เปิดมาก็เจอเลยค่ะ
ใช่
ไม่ เขาสั่งรีดเหรอไม่เคยสั่งรีดเลยนะ ว้าวอุ้ยคุณแม่ใหม่มากผ้าใหม่อู้
ไม่จริง
Uniqlo ใหม่มากแม่โอ้โหยายนะมือหนึ่งเหรอ Uniqlo อีกแม่สวัสดีพี่ๆทั้งสองบ้านเลยจ้ะพี่นะคะปังปูเดี๋ยวเรามานับ Uniqlo กันดีกว่าเนาะหรือว่านับอะไรดีอุ้ยทำไมใหม่ขนาดนี้แม่ดูมันพับมาแบบพี่ดูจีบเป็นจีบเลยค่ะพี่ จีบเป็นจีบเลยพี่จ๋าอันนี้อ๋ออันนี้คือไลฟ์ไปก่อนแล้วค่อยชั่งเนาะ โอเค
พับกลับไปต้องเป็นจีบไหม
ไม่พับตามเราดีกว่าเนาะโอ้ดูดีถ้าพับตามโรงงานทำไมเขาพับมาเป็นจีบ พี่จ๋าดู
แต่เขาเหมือนรีดมาให้เลยอ่ะ
โอ้เหมือนรีดมาเลยแม่คือจีบมันแบบ จีบแบบกริบเลยอ่ะพี่
ใช่
น่าจะมีแค่การสะเทือนระหว่างการเดินทางอ่ะพี่โอ้ใหม่มากเลยอ่ะ
มีการลื่นด้วยนะ โอ้ย
สวยมากเลยแม่ผ้าใหม่มากเธอ
การลื่นกันตื้นประตูประตื้นค่ะ
พี่ดู ใหม่มากคุณแม่
ปึ้ง
เป็นผ้าบางแดกลอนดอนคุณแม่แดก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 ลอนดอนพี่ แต่ไม่แขวนเนาะเพราะว่าสีมันไม่เข้ากับด้านบนละของพี่
วินเบอร์วินเบอร์
โอ้โหพี่อันนี้พี่ไม่ต้องสั่งรีดเพิ่มเลยนะ
ใช่
ขึ้นราวได้เลยน้อมเนาะ
แต่เพื่อความอยู่รอดของเราก็สั่งเถอะ
ใช่พี่ถ้าเพื่ออยากแบบกระจายสินค้าชุมชนนะคะพี่ก็สั่งรีดนะพี่นะ
กระจายรายได้สู่ชุมชน่แม่
ใช แม่ดูดิอันนี้น่าจะรีดมาแล้ว โอ้พี่คันตามา
แซงโลเบลแซงโลเบล
พี่ดูดิ มันมาอย่างนี้เลยน้องอ้อมเนาะ
แซงโลเบลแมนจ้ะ
พี่ดูดิ
เนี่ยดูดิ
มันมาอย่างนี้เลยพี่ดูดิเรียบแปล้มาเลยแม่นะคะโอ้โหปังปรีเย่
เรียบแปร่มาเลยค่ะแม่ อุ้ย ใกล้จะไปแล้วโทรศัพท์เครื่องนี้
โอ้โห แล้วดูความใหม่เป็นของปีศาจนี่ดูผ้าใหม่มาก
ใช่ค่ะคุณพี่นะคะ
อันนี้เอวประมาณ30นะพี่นะ
ปึ้ง
ยายแขวนไปก่อนเอาตัวสวยๆแขวนก่อนแล้วก็เดี๋ยวรอ
อุ้ยพี่ยุ้ย
Uniqlo เข้าไปเสียบโอ้ฝุ่นเข้าตาแม่
สวยปุ้งเลยอ่ะแม่นะคะ
แล้วพี่ดูใหม่มาก ปึ้งปังกระมังแตกโป่งเอาส่งสวยๆเลยลูกแขวนเลย ปังปุริยุปราคาพี่จ๋า
แยกกันยื่นนะ
บางมากเลยอ่ะผ้าบางจนแบบเขาเรียกอะไรนะแกดู
อุ้ยสีขาวนี่คือ
เครื่องชั่งไม่ค่อยขยับเลยแม่มันเบา
เบามากจริงๆ
เบามากโอ้โหพี่ไซส์ L ชายพี่อันนี้เอวประมาณ34 อายายจ๋าปูตูด
ปูตุด
สบาย
ปูตูด ไม่รู้มันกันลื่นจ้ะคุณแม่ค่ะตัวนี้นะคะพี่
ยูนิโคแน่พี่เชื่อหนูปะ
จริงเหรอน้องอ้อมบางปูโอ
ไม่ยูนิโคก็จียูอะ
้ยดูดิ
แต่ว่าไม่รู้นะ
แบรนด์อื่นๆ
โอ้ย
โอ้ ยพี่ดูความใหม่เว้ยใหม่มาก
ประสบการณ์ผ่าน 580 ปีไม่มีผล
รับไปสิไม่มีผล โทษที
91 เซนจ้ะแม่
เอ้ยคุณแม่ค่ะปังปรีเย่นะคะโอ้ยมือหนึ่งเอ้ย
ว้ายเห็นอะไรก็ไม่รู้ใครจะไม่ลงตะกร้า
เอา เอ้ยมือหนึ่งคุณแม่จ๋า ไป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 
อุ้ย
อุ้ยแม่ดู
โรเบรลโรเบรลโรเบรล
Region เราดูความใหม่พี่จ๋าตัวนี้ยกกระสอบนะจะอยู่ที่ยายจ๋าเอาสีดำๆเข้มๆขึ้นราวเด้อ ค่ะอันนี้โนไป
โอเคโอเค
โอเคค่ะ ปังปริเยนะพี่นะ
วาตานาเบะตู้ตู้ตู้ค่ะ
ตู้ตู้ตู้เลยพี่นะคะ ปังปู้พี่หูแม่ใหม่มากเลยเอล31พี่ดูเอล31ภาษานมาก
ปึ้ง
พี่ดู
ว้ายเขาก็ได้
เขาได้เลยบอกโอ้โหพี่ดู ใหม่มากเขาได้คุณแม่ เฮ้ยพี่อันนี้น่าจะรีดมาแล้วจริงๆค่ะพี่เรียบมาก
จริงนะ เอามือหนึ่ง
มือหนึ่งโอ้คุณแม่ค่ะ91เซนค่ะเอวมา36ปังปุพี่ดูความใหม่ ยกก้อน 6,900 เซตเล็ก 1,800 จ้า อันนี้ใช่ไหมไม่ใช่เนาะตัวนั้นเนี่ยข้างหน้าน้องอ้อม
หนูว่าไม่
เออ
พี่ว่าไม่ไหม
พี่ว่าไม่ <laughs> ไม่ยายเนาะ
อุ้ยมีการลื่นจ้ะคุณพี่
โอ้ยกันลื่นจ้าคุณแม่ค่ะปังปุริเยวาตานาเบ้เลยค่ะ พี่ดูดิ ดูดิ
อุ้ย
น่าจะรีดแล้วอ่ะพี่
อุ้ย อุ้ย
วานนะงานบางงานก็เหมือนซักมาแล้วนะของปลายวานเนาะเนาะ
เอาเลดเอาเลด อันนี้ L31 จ้ะ
พี่ดู หูพี่ดูความใหม่ใหม่มากพี่กระสอบละ 6,900 ลูกรีวิวละ200พี่ซื้อเยอะมี rate ส่ง rate Uniqlo ปัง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 พี่มันเบามากๆเลยน้องอ้อมเนาะ
ใช่
Uniqlo พี่จ๋า เบามากแล้วพี่ดูใหม่กริบ
ตึง
ใหม่มากผ้าบางบางเบาดูดขนนก <laughs> เหมือนรีดแล้วดูความใหม่ความใหม่เป็นความพิศาจ ความนี้
อุ้ยใช่ปะใช่ปะ
ยูเปล่า ไม่
เท่าไหร่
50 50ไม่ใช่ พี่จ๋า
โครชิจ้ะแม่โครชิ
เดี๋ยวนับจำนวนให้ว้าคุณแม่แน่นอนแน่นอน100%ผิดไม่100%ขอโทษโทษได้ไหม พี่ยกก้อน 6,900 ค่ะเป็นสแลกบางแบบบางมากเลยแม่
L ค่ะแม่ใช่บางจริงๆอันนี้บางจริง
เรียกว่าสลิมได้ไหมล่ะเหมือนแบบพออนมเนาะมันก็มีแบบบางแบบอุ้ยเอามือหนึ่งนะ
อุ้ย พออนม
พี่มือหนึ่งเยอะมากเลยเนาะ
ย่อยังไงวะ
นี่น้องอ้อมเนี่ยมือหนึ่งอีกแล้ว
โอ้ยไม้ตอด
ไอ้วานพี่การันตีเลยความใหม่นี่น้องอ้อมเนาะประสานมากมือหนึ่งอีกแล้วเธอเอ้ยเธอก็เหมือนไฟ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
เซตเล็ก 1,800 ค่ะยกก้อน 6,900 มีมากี่ลูกน้องอ้อมนี่พี่ลืมดูสต็อกเอากูเอาสต็อกไปนู่น
อีมิเนน อีมิเนน ไปอยู่ที่เขาแล้ว
อยู่ที่พี่เอ็มนุ่นอยู่ที่ผู้จัดการแล้ววาตีโท
ปฏิทางแม่
กะละมังแตกโป้งพี่เอล34ไม่กริปตัวนี้มือหนึ่งไงสตรีท
เรสเพรสเฮอร์
จริงเหรอ พี่ดูเดี๋ยวพอครบ 22.5 โลเดี๋ยวให้อายุนับจำนวนให้
เลสเพสเทโร
เป็นบางแบบบางบางเลยอ่ะแก
ใช่จริงๆอันนี้จริงๆ
น้องอ้อม Uniqlo อีกแล้วไปไม่กลับก็เลยบังกวย
เนี่ยจริงๆอะเอา Uniqlo แยกไว้ให้อ้อมนะจริงๆควรมากเลยนะ
Uniqlo เออ ควรมากเลยอย่ายุยโยนไปหมดแล้วอ้อมนี่มึงนี่แบรนด์ GU นี่ Uniqlo นี่ ตายแล้วพี่คือชั้นเขาพับมาแล้วแบบเหมือนรีดมาแล้วเว้ย
ใช่
โอ้ยพี่จ่าย Uniqlo อีกแล้วว่า
พี่
แยกไว้แยกไว้
แยกเลยแยกให้อ้อมเลยเนี่ยตอนนี้น่าจะยังทัน
น่ายังทันคืนหนักเท่าไหร่เบาจัดพี่ดูใหม่มากอะเอว32
ตัวนี้สวยวะ
อีพอร์ตอีพอร์ตแม่
เอ็ดวิน เอ็ดวินใหม่กริปสแลกพี่
โอ้โหคุณยุ้ย
ปัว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 ใส่ L เว้ย
มือดีมากเดวี่
ไล่อะไรไปบ้างแล้วไปเก็บเห็ดเพิ่งมาคุณป้ายังไม่ส่งเห็ดให้หนูเลย
เนวี่อะ ไปเก็บเห็ดบอก
หนูโป้งนะคุณป้า คุณป้าส่งเห็ดให้หนูหรือยังเอาไม่ใช่เห็ดพิษนะเอาเห็ดแบบกินได้
เห็ดเมาก็ได้
เห็ดเมาอุ้ยใหม่มากแม่ยายหนูเห็น Uniqlo ด้วยอยู่ในชั้นนี้แหละ
อยู่นู้นแหละ
นี่ไงอ้อมขอโทษได้ไหมล่ะ
เปิง
Uniqlo อีกแล้วเธอเอ้ยเราใหม่มากเธอใหม่มาก
และอ้อมเจอคอกโคไดอีกแล้วค่
คนละตัวพอนะ
อะไรวะอ้อมเขาได้อีกแล้วแม่มีกี่ลูก
ะ
พอ
พีเอ็ม
พอ
ดูให้หน่อยซิมีกี่ลูก สแลกบาง
อะไรนะ
74เหรอ
74ใช่
ค่ะ
74แป๊บนึงค่ะ
74 74
พอ
อ้อมมึงถ่ายรูปดิ ยายยุ้ยบอกว่าพอ ฮะ มี12กระสอบค่ะเปิด1เหลือ11ค่ะเมาได้เมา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 ได้เมาเลยค่ะตึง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 ยายยุ้ย 22.5 โลแล้วก็นับเลยนะจำนวน
จ้า
This is a Uniqlo ใหม่มากดูคุณพี่ดูผ้า
เอายูมาทั้งหมดนะพี่ยู
คุณพี่แจ็คเก็ตหนาหรือบางหมดแล้วอ๋อที่ลงที่เหลือก็คือตัวหนา heavy หนูขอโทษได้ไหมพี่หนูไม่ได้ถลกดูแล้วอะ
อย่าให้พี่ถกให้
ทงเก่งว่ะ <laughs> ใหม่มากเหมือนรีดมาแล้วเลยพี่จริงๆ คอยบอกเลยแบบดูจีบเป็นจีบจ้ะ ใหม่มาก
ยัง
มือหนึ่งเพียบเลยพี่แค่เซ็ตแรกนะนี่มือหนึ่งเพียบเลยใครเอาเซ็ตนี้1,800เด้อ รับลูกรีวิวทั้งลูกลด200เหลือ 6,700รับเยอะมีเรทส่ง4ตัวบ่
สี่ตัว
เบามากเนี่ยคูแม็กใส่แล้วคูนะคะพี่แม็กด้วย
กู
อีกกี่ตัวเบามากเลยเนาะ
ขอสี่ตัว
บริบริสรับกระสอบรีวิว
เย้
ปัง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 รับทั้งลูกใช่ไหมคะรับกระสอบรีวิวคือทั้งลูก
ตั้งกระสอบไหม
พี่รับทั้งลูกกดหนึ่ง พี่ดูหนูโชว์อย่างนี้เลยได้ไหม
บัวลอยก็คือเนี่ย
พี่รับทั้งลูกกดหนึ่งเลยค่ะหนูจะจกแล้ว
เอา มาเต็ม 22ก่อนเดี๋ยวนับให้
ใช่ค่ะ
เหลือสเวตเตอร์ฮูดมา14เหลือ10ลูกค้าติดวาฬมากเลยพี่
เอาไม้เต็ม22ก่อนจะนับ
หมูเหรอ
อ๋อโอเค มา 14 เหลือ10 อ้าวกูขายเก่งขนาดนี้น้องอ้อม
เหลือ 10 แล้วบอก 1ค่ะ1 แล้ว
เย้ ตึง มาพอแล้วอ๋อยายุจะนับ 22.5 โล
ขอตัวนึง
อ่ะเดี๋ยวยูยุนับ 22.5 โลเอาตะกร้ามาเลยหนูโยน พี่จ๋า Golden Bear พี่เหลือ11ลูกลูกใหม่
แล้วพี่ก็นับใส่หนึ่งได้เลยเนาะ
สแลกบ้างอ่ะจำได้น้องกีตาร์บอกจอมว่าสแลกบางตอนนี้หายากสแลกซื้อเดี๋ยวหนูจกเลยอ้อมพี่ดูแบรนด์ว้ายพี่
ว้าว
ใหม่มากตัวนี้วันอะไรวะ
เอาแต่แบรนด์ได้ไหมหรือว่ายังไง
วันช็อต ได้เอาแต่แบรนด์เลยอ้อม
โอเคนะอ้อมจะได้แบบ
กูเห็นเลยนี่
ลือให้เลยโอเคบอก
รื้อเลยนะพี่นะ พี่จ๋า Uniqlo แบบเหมือน Easy ชายเลยว่า Uniqlo
นี่ซีอยู่เลย
นี่ก็ GU พี่จ๋าปังปุริเยวาตานาเบ้ปอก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 
และว่า
และอะไรบรูว่าเธอบอก
ไม่รู้
บีมไบบีมบีมบีมนี่แบรนด์นี้มีช็อปไทย
แบรนด์ประตูประตูค่ะ
มึงตัวนี้สวยจัง
หนูก็ว่าสวยมิสเตอร์จัน
โอ้โหช็อป TK เนาะ
มิสเตอร์จันโก
ใหม่มากมีแต่จังโกะเลยบ่
แมนจ้า
พี่ตัวไหนไม่แบรนด์หรือโยนอะมีแต่แบรนด์เลยว่ะสเปลดิ้ง
ใช่ตัวไหนไม่แบรนด์อ้อมโยนนะจ๊ะ
ใช่จ้าตัวไหนไม่แบรนด์โยนเลยUniqlo อีกแล้วพี่ ปัง
แต่ผ้ามันใหม่สะอาดมากจริงๆ
ผ้ามันใหม่มากเลยพี่จริง แล้วแบบเหมือนรีดให้แล้วอะดูสิจอมจะดูแบบ
ใหม่และสะอาดมาก อันนี้คือไม่ได้อวยนะแม่
อวยแล้วนี่
เอาเหรอ
<laughs> อวยนิดนึงก็ได้เนาะพี่เนาะ ผ้ามันปื๊ดปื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 ด ปืด กูปืดแรงไปน้องอ้อม
ไม่เป็นไร
พี่เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยคอ
โอ้ยสมหน้ามันตกหมอนแม่ Uniqlo พี่จ๋า ถ้าตอมตกหมอนนะมาสมหน้าจอมแล้วนี่แต่พอดีมันตกก่อน นี่พี่
ซื้อหมอนข้างใหม่มาไง
จริงเหรอมินเนี่ยนบ่
ไม่ใช่
พี่จ๋าไซส์ L เว้ยอุ้ยมันเรียบกริบเลยน้องอ้อมแบบเขาเรียกอะไรนะจีบอะจีบเป็นจีบพี่จ๋าปังทีเดี๋ยวจอมรีวิวไปตัวไหนไม่แบนโยนเลยเด้อพี่เด้อเพื่อความว่อง โยนไปที่อื่นได้ไหมไม่อยากปาดหน้าน้องอ้อม สวยมาก
ไปเถอะทั้งคู่
<laughs> พี่จ๋าโอ้โห ยายยุ้ยนี่หรือ Uniqlo ให้น้องอ้อมถ่ายรูปด้วยนี่ครอโคได้จ้าโอ้โห ถึงบางโพอยู่บางโพอายายเฮ้ย PG อะไรวะ PG
ชิปชิปชิป
ชิปเหรอใหม่มากเลยตรงนี้อุ้ยอ้อมพี่เจออะไรบางอย่างฮิ
เจออะไรเหรอ
เจออันนี้ค่ะจีเหลืองค่ะ เจอคะใหม่มากเลยพี่ดูจิคะ
เจอบอก
พี่กางเกงช่างมา2 ลูกเองนะ
เฮ้ยมาหนึ่ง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 แม่
มือหนึ่งค่ะพี่จ๋าซัปปุริปเต
และก็มีคาเจโต้ค่ะ พี่อ่านแบรนด์ดิ
<laughs> แบรนด์อะไรของมึง
ดูดิ
ไม่ภาษาฝรั่งเศสพี่มาดีกว่า
นี่ค่ะฝรั่งเศสนะของพี่ไม่ใช่ปากี
ใช่ค่ะ <laughs> มีที่กันลื่นด้วย
ใช่ค่ะเดินไปตรงไหนก็ไม่ลื่นแม่
พี่ไม่ได้พับแบบเดิมให้นะคะคือพับแบบปกติ แม็กกระป๋องป่อง เดี๋ยววะแม็กกระป๋องป่อง Uniqlo ค่ะ
และก็ยูฟูดิ
Uniqlo เหมือนกันค่ะคุณพี่
ยูนิโคเอาให้พี่ยุ้ยได้ไหม
เออว่ะขอโทษได้ไหมเราอ้อม67 ตัวอ้อมคูณ4ดิ
67
22.5 โลมี 67 ตัว
ยอด 6 1 2 2 3 4 6 4 24 24 แล้วก็ 7 7 4เท่าไหร่7
ถ้า 65 มันจะเท่า
4 8
มึงใช้เครื่องเลขเถอะ Uniqlo อุ้ยมึง
268 ตัว
Uniqlo ขอโทษ เยอะนะนี่บางเนาะ คัตไซยามาโมโต อาราบาตู ไฟคอพี่จ๋าอย่ายุยคูณ4ดิ อ้อมตัวนี้สวยจังอ้อมดูนี่67เดี๋ยวหนูรีวิวสัก30ตัว
อะไรคูณ4อะ
ก็67คูณ4สุ
ก็คูณให้แล้วไง
Uniqlo น้องอ้อมบอกว่า260กว่าตัว บางจัด
ไม่เชื่อออม
คิงแกรมแกรม ใช่
เห็นไหม
สุดยอดเลยน้องอ้อมมาสมองสุดยอด ฮะ
จ๋า
74 W74 เด้อ บาลอง
บ้านลองบอก
เอาบาลองบาลองเซียกาพี่เป็นบางเลยพี่จ๋าบอกเลย อะไรวะ
โอ้ย
เกรสฟูเรกูเห็นแล้วฉันอยู่ไกลโพด Uniqlo
อินเตอร์เมโซ
พี่ดูรีวิว
เนี่ย Uniqlo
พี่หนูรีวิวอีกสัก3มัดละกันเพราะว่าไอ้ที่เหลือข้างล่างเขาจะได้พับไปแล้วนะเนาะ กระสันมันยากอีหลีเคิร์กแลนด์แดนเนรมิต
จะได้แบบไม่ต้องรื้อชั้นมันไง
ใช่พี่สาหนูเห็น Uniqlo เพียบเลยข้างล่าง
จะได้ไปแบบชั้นนี้เลยนะคะถ้าจะได้ไม่ต้องยับมาก
นี่มือหนึ่งอีกอู้อ้อมดูตัวนี้ดิอะไรแบบ อ่ะอ้อมเอาอีกคนละมัดพอเร็ว
ไม่เอาได้ไหม
บออีกคนละพับอีกคนละมัดพอนะ เอาเคิร์กเล็กแลนด์เล็กแลนด์ กูเคิร์กก่อนแล้ว เคิร์กตึงเคิร์กตึง
เขาตุ้ง
พี่จ๋า การพับนี่ประมาณครึ่งวันนะพี่
ใช่ค่ะ
มันลื่นยายยุ้ยบอกมันเป็นปลาดุก
อ๋อแต่มันมีการเลื่อนให้แล้วนะ
ใช่ยายยุ้ยไปอยู่ไหนมาเขามีการลื่นเลย <laughs> การลื่นที่เอวเนาะสู่ พี่เจี๊ยบเอาอะไร
ผมไม่รีบใช่ไหม
พอแล้ว
รีดเสร็จแล้วจะยาย
ก็คนละมัดไง
อ๋อเออพี่ แหมไวจริงโชว์แค่นี้พอพี่จ๋าดู ปึ้งปังกระลังอันนี้เดี๋ยวหนู
แต่อันนี้หนูว่า
ว่าที่มือหนึ่งนะมึงนี่
นี่ไง ดู
อู้ Uniqlo
หนูพูดปุ๊บ Uniqlo ปั๊บ
กูมองเห็นตั้งแต่ก่อนเปิดกระสอบอีก อยากชนะมันไงแม่ <laughs> มือหนึ่งนี่ Uniqlo อีนี่
นี่สเปลดิ้งเห็นบ่
มี Spalding ยอด
อุ้ย
ไม่พอแล้วอะคืนเขา
ตามนี้แหละแม่
หนูลงไลน์แล้วพี่แล้วก็โอ้โหไม่ได้ว่ะขาสั้นชายไม่ทันนะแม่นะเออทัน เดี๋ยวหนูลงไลน์แล้วต่อขาสั้นชายเลยเหลืออีกแค่20 นาที
ขอบคุณค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
หนูลงไลน์แล้วพี่ขอบคุณทุกคนมากเลยจ้า ไปไม่กลับกันเลยบ้าง50 50
74อ๋อเนี่ยท่านบอก